เปิดแล้วพรรณรักษะ Wellness Center สวัสดีค่ะ ดิฉันพนิตาปิยสรันเวชวันนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรี ลิตานะคะจะมาทำโปรแกรมลดเซลลูไลท์ที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรี เดี๋ยวบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่องใหม่พรรณรักษของเรามีข่าวดีมาบอก หากเรามียอด Subscribe ครบ หนึ่งพัน Subscribe เราจะแจกรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท กติกาง่ายๆเพียงแค่กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้นะคะ อย่าพลาดมาเป็นผู้โชคดีกับเรานะ ถึงแล้วค่ะ ตึก A ชั้น สี่ แผนก Wellness Center เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
พนรักษา Wellness Center ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ลิตาทำนัดไว้แล้วค่ะ
ค่ะ ที่ทำนัดเซลลูไลท์ไว้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เชิญด้านในเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณฮันเตอร์ทำ แอล พี จี เซลลูไลท์ สี่สิบ นาทีนะคะ รบกวนเปลี่ยนชุด Endermowear นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำ แอล พี จี เซลลูไลท์กันเลยนะคะ
สำหรับประโยชน์ของเครื่อง แอล พี จี มากกว่าการรักษาเนื้อเยื่อ ยังช่วยกระชับผิวลดความหย่อนคล้อย ลดผิวขรุขระจากไขมันสะสม โดยหัวนวดที่จะกระตุ้นด้วยความถี่แรงกล ไปยังชั้นผิวหนังแท้ที่มีคอลลาเจน อิลาสติน และกรดไฮยาลูโรนิก เมื่อถูกกระตุ้นจะทำให้ร่างกายทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้เนี่ยสบายตัวมากๆเลยค่ะ ได้นอนแล้วก็เหมือนได้ออกกำลังกายผิวแถมยังได้ลดเซลลูไลท์อีกด้วยค่ะ
ค่ะ คราวหน้าเชิญที่พนรักษะ Wellness Center อีกทีนะคะ
ได้เลยค่ะ